เรียกได้ว่าเป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิงอีกแล้วแหละค่ะเมื่อคุณนิวมุกดาพระเอกหมอลำวงคำผุนร่วมมิตรเสียชีวิตจากอุบัติเหตุแฟนคลับร่วมไว้อาลัยอย่างสุดซึ้งวงการเพลงหมอลำนะคะสูญเสียศิลปินคนดังอย่างคุณนิวมุกดาพระเอกหมอลำนะคะเจ้าของเพลงดังหลายเพลงเลยล่ะค่ะอาทิเช่นสัญญาฮักที่คำชะโนดเอิญน้องใส่หม้อนึ่งกอดแล้วบ่ปล่อยเป็นต้นตามรายงานข่าวนะคะระบุว่าคุณนิวมุกดานั้นเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ทางนี้ค่ะทางเพจประถมบันเทิงศิลป์ได้มีการโพสต์อาลัยกับการจากไปของคุณนิวมุกดาว่าทางวงประถมบันเทิงศิลป์ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งของการจากไปกับศิลปินดังนิวมุกดาพระเอกหมอลำคำผุนร่วมมิตรจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ทางเราขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวและวงคำผุนร่วมมิตรด้วยนะครับขอให้ดวงวิญญาณไปสู่สวงสวรรค์ด้วยรักและอาลัยซึ่งงานนี้ค่ะแฟนคลับหลายคนที่ได้ทราบข่าวต่างก็มาร่วมแสดงความเสียใจและไว้อาลัยกันอย่างสุดซึ้ง คุณนิวมุกดานะคะมีชื่อจริงว่านายวัชรบูรณ์มาราสายปัจจุบันอายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะมีภูมิลำเนาเดิมนะคะอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารโดยมีชีวิตความเป็นอยู่ในวัยเด็กที่ไม่ได้สุขสบายมากนักทว่าหนุ่มนิวนะคะก็ยังสามารถดิ้นรนต่อสู้จนร่ำเรียนจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมุกดาหารสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจได้สำเร็จ หลังจากเรียนจบหนุ่มนิวก็ได้มีการเดินทางเข้าสู่วงการบันเทิงแต่ด้วยความลำบากค่ะทำให้ต้องเริ่มต้นด้วยการรับจ้างร้องเพลงในงานเล็กๆตามหมู่บ้านเพื่อหาเงินเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวโดยมีคุณพ่อนะคะที่คอยให้กำลังใจด้วยการบอกว่าการร้องเพลงเต้นกินรำกินถ้ามันทำให้ชีวิตเราอยู่รอดได้โดยไม่เบียดเบียนใครก็ทำไปเถิดจากนั้นด้วยความสามารถที่โดดเด่นทำให้คุณนิวมุกดาได้มารู้จักกับคนในแวดวงบันเทิงจนได้ออกเพลงแรกในสังกัดค่ายสวัสดีเอนเตอร์เทนเมนต์ด้วยเพลงเอิ้นน้องใส่หม้อนึ่งและถึงคาดเจ็บซึ่งกวาดยอดวิวไปกว่า สามสิบ ล้านครั้งก่อนที่จะมีเพลงใหม่ในนามค่ายฮักดีเรคคอร์ดอาทิเกือบเอาหัวใจบ่รอดและสัญญาฮักที่คำชะโนด นอกจากนี้แล้วนะคะหนุ่มนิวมุกดาก็ยังมีผลงานเพลงอื่นๆที่ได้รับความนิยมอีกหลายเพลงค่ะไม่ว่าจะเป็นน้ำตาหล่นใต้ต้นชะโนดเศร้าฮักหมดใจและคือใจอ้ายสิขาดนะคะจนทำให้หลายคนค่ะตกหลุมรักเสียงร้องเพลงเพราะๆและมีเสน่ห์ของหนุ่มนิวจนสร้างชื่อเสียงให้กับเจ้าตัวได้อย่างรวดเร็วกระทั่งเกิดข่าวเศร้าขึ้นในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์หรือว่าวันนี้นะคะเมื่อมีการรายงานข่าวว่านิวมุกดาได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุขณะกำลังเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬสร้างความเสียใจให้กับเหล่าแฟนคลับเป็นอย่างมากค่ะแม้ในปัจจุบันนะคะคุณนิวมุกดาจะจากไปแล้วแต่ผลงานเพลงและการแสดงของคุณนิวก็ยังคงตราตรึงอยู่ในหัวใจแฟนคลับเสมอโดยหากใครนะคะอยากที่จะย้อนดูภาพเก่าๆของคุณนิวมุกดาก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมใน Facebook ส่วนตัวของคุณนิวที่นิวมุกดาฮักดีเรคคอร์ดกันได้เลยค่ะอย่างไรก็ตามเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะทาง TOP DARA ขอแสดงความเสียใจแก่การจากไปของคุณนิวอีกครั้งด้วยค่ะ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ